INN ร่วมด้วยช่วยกัน
21:09 นครับช่วงสุดท้ายของรายการ INN ร่วมด้วยช่วยกันกับผมธนัทวงศาโรจน์นะครับในช่วงนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวร้องทุกข์จากโลกโซเชียลมีเดียนะครับแล้วก็เป็นอุทาหรณ์เตือนสติเตือนใจด้วยนะครับซึ่งวันนี้มีหลากหลายเรื่องราวด้วยเช่นกันและเป็นความคืบหน้าที่เราตามมาตลอดนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับถ้าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับมีคลิปหรือว่ามีเรื่องราวอยากจะให้ทางรายการนะครับออกอากาศหรือว่าส่งมาให้เรานะครับสามารถส่งมาได้นะครับที่หน้าแฟนเพจ Facebook นะครับพิมพ์คำว่า INN ร่วมด้วยช่วยกันนะครับภาษาไทยตามที่ปรากฏหน้าจอนะครับส่งมาหาเรานะครับเราก็จะทำการคัดเลือกแล้วก็ทำการตรวจสอบต่อไปนะครับรวมถึงการประสานงานเพื่อช่วยเหลือนะครับในเรื่องของการบรรเทาความเดือดร้อนที่ว่านี่นะครับซึ่งนะครับในวันนี้นะครับคลิปร้องเรียนนะครับจากสิ่งที่เราเคยนำเสนอมา2ครั้งแล้วนะครับนั่นก็คือกรณีที่ทางกทมเองมีโครงการนะครับจะเวนคืนที่ดินนะครับบางส่วนของหมู่บ้านปรีชาย่านสุวินทวงศ์อย่างที่เราเห็นในภาพนะครับซึ่งเป็นภาพเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับมีการประชุมในเรื่องนี้ที่ แถวแถววัดทองสำริดนะครับแถวแถวมีนบุรีนู่นนะครับซึ่งตอนนั้นเองนะครับก็มีท่านรองผอ.นะครับของสำนักการโยธาเจ้าของโครงการเนี่ยเข้าไปร่วมฟังด้วยนะครับซึ่งชาวบ้านนะครับก็คัดค้านอย่างจริงจังนะครับว่าจะไม่ให้ตัดถนนเส้นนี้ผ่านเพราะเนื่องจากว่าจะทำให้วิถีชีวิตของพวกเขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับหลังจากที่เราตรวจสอบกับแกนนำหมู่บ้านไปแล้วนะครับวันนี้เราจะไปเจาะลึกนะครับถึงนะครับคนที่เขาเดือดร้อนจริงๆนะครับเห็นว่าคนนี้นะครับชาวบ้านคนนี้นะครับที่เราจะพูดคุยต่อไปเนี่ยนะครับถูกนะครับเขาเรียกว่าถูกทางเนี่ยครับตัดผ่านหลังคาบ้านเลยนะครับซึ่งสร้างความตื่นตระหนกตอนนี้เขาบอกว่านอนไม่หลับมาตั้งแต่รู้ข่าวแล้วนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปสำรวจตรวจสอบไปพูดคุยนะครับกับเจ้าของบ้านหลังดังกล่าวนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณอาชิระเล็กยิ้มนะครับซึ่งเป็นชาวบ้านที่เดือดร้อนจากการเวนคืนครั้งนี้นะครับ สวัสดีครับคุณอาชิระครับ
ครับสวัสดีครับคุณธนัทครับ
ครับคุณอาชิระเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าเราอยู่หมู่บ้านนี้มานานแค่ไหนอย่างไรนะครับ
ครับคุณธนัทครับผมกับครอบครัวอยู่หมู่บ้านนี่มา20
ครับผม
ปีนะครับ
ครับ
ครับในหมู่บ้านผมเนี่ยผมกับภรรยาเนี่ยเป็นพนักงานบริษัทนะครับที่บ้านผมยังมีคุณแม่นะครับ
ครับ อืม
ซึ่งป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์เนี่ยนะครับ
ครับผมครับ
ตอนนี้คุณแม่อายุ73แล้วนะครับ
โอ้ครับ
สภาพก็คือป่วยหนักช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
อืม ครับผมครับ
ต้องให้อาหารทางสายยางนะครับ
โอ้โหครับ
แล้วก็ต้องมีคนดูแลคุณแม่อีกหนึ่งคน
ครับ
เราก็ต้องมีภาระรับผิดชอบทั้งผ่อนบ้าน
ครับ
เรื่องการดูแลค่ายาค่าอาหารค่าคนดูแลคุณแม่ใช่ไหมครับ
อืมอืม ครับผมครับ
แล้วก็พอมาตั้งประมาณตั้งแต่เดือนมกราที่มีข่าวลือว่าถนนจะตัดผ่านหมู่บ้าน
อืมครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วพอมาไป ร่วมประชาพิจารณ์ครั้งที่1นะครับไปเห็นแผนที่ของทางกทมเนี่ยนะครับมันตกใจแล้วมันก็
ครับผมครับ อืม อืม
ทำให้เราเครียดและกังวลมากๆนะครับ
อืม
คือถนนเนี่ยมันตัดผ่ากลางหมู่บ้านเลยมันใกล้หมู่บ้านใกล้เคียงกับบ้านที่ผมอยู่จนพูดง่ายๆว่าน่าจะอยู่ในรัศมีการเวนคืน
โอ้ อืม ครับผมครับ
หรือถ้าไม่เวนคืนก็เรียกว่าบ้านผมเนี่ยเรียกว่าเดินไม่กี่ก้าวก็ถึงถนนเลยครับ
โอ้นะครับ
นะครับ
ซึ่งตรงนั้นเองเนี่ยคุณอาชิระมองว่าผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในอนาคตที่เรากังวลเนี่ยคาดว่ามันจะมีอะไรบ้างครับเนี่ย
โอ้อย่างนี้แบ่งเป็นสองด้านง่ายๆเลยนะครับ
อืม อา ครับผมครับ
เอาแบบแรกก่อนคือทั้งสองด้านไม่ดีกับผมอย่างหนักๆทั้งคู่สมมุติแบบแรกคือผมโดนเวนคืน
ครับ ครับผม อืม
นะครับนึกภาพนะครับผมอยู่มา20 ปีผมซื้อบ้านหลังนี้ราคา2 ล้าน
อาครับ
นะครับ
ครับ
ผมว่าคุณแม่อาการนี้ไปอยู่คอนโดไม่ไหวแน่ต้องมาอยู่บ้านเดี่ยว
อา อาใช่ครับ
ปัจจุบันราคาซื้อบ้านเนี่ย
อืม
ละแวกแถวๆนี้ขยับบ้านราคากลายเป็น 5-6 ล้านแล้วถูกไหมครับ
อาถูกต้องครับอืม
ส่วนต่างจาก2 ล้านไป 5-6 ล้านเราจะเอาเงินจากไหนมาถูกไหมครับ
ๆอาครับ
ไปผมจะต้องเตรียมเงินไว้ดูแลคุณแม่ต้องรักษาคุณแม่ไปเรื่อยๆไปตลอดอัลไซเมอร์มันไม่มีวันหายถูกไหมครับ
อืม อาถูกต้องครับ
ต้องดูแลกันไปจนถึงที่สุด
ตลอดชีวิตอาครับ
ความเดือดร้อนแบบนี้ใครจะทำยังไงถูกไหมฮะ
อืมๆซึ่งกำลังจะบอกว่าคุณอัจฉริยะบอกว่า
ไม่งั้นต้องไปอยู่ ครับ
ค่าเวรคืนที่สมมุติว่ากทมเขาให้เนี่ยมันคงไม่ถึงอยู่แล้วล่ะอย่างงี้ใช่ไหมครับ
มันไม่มีทางครับมันเป็นไปไม่ได้อันนี้เราพูดกันถึงตามหลักจริงถูกไหมครับ
อืมๆ อืม อา ครับผมครับ
ส่วนต่างนั่นผมจะเอาเงินรักษาคุณแม่มาใช้มาโปะให้เงินแบบนี้แล้วคุณแม่จะอยู่ยังไงเกิดสมมติเป็นอะไรฉุกเฉินขึ้นมาจะทำยังไง
อืม อืมๆเออครับผมในประเด็นแรกครับผมนะ
ถูกไหมครับ นี่คือ แล้วหมู่บ้านผมก็เป็นอย่างนี้เยอะเป็นผู้สูงวัยเป็นผู้สูงอายุเกษียณแล้ว
อืม เพราะเราอยู่กันมานานว่างั้นเถอะอืม
ออกจากทำงานมาแล้วก็จะอาการเดียวกับผมเนี่ยฮะจะไปอยู่ที่ไหนจะไปซื้อที่ไหนอยู่
ครับผม ครับผมครับ อาครับผม
อีกมุมนึงนะครับ
ครับ
ถ้าไม่ถูกเวนคืนก็ไม่ได้ดีขึ้นกับผมเลยนะครับ
อืม
บ้านผมเนี่ยหรือคนหมู่บ้านผมเนี่ยถูกถนนตัดผ่านกลางนะถนนที่อยู่ติดกับบ้านเรามากๆเลยนะครับ
อืม อืมครับ
มลภาวะสิ่งไม่ดีที่ตามมาฝุ่นควันพิษ
ครับ
เสียงรถวิ่งผ่าน
ครับ
ความสั่นสะเทือนและนึกภาพตรงนี้เป็นรถขนส่งสินค้านะครับ
ครับ
บ้านจะต้องพังต้องแตกต้องร้าวมันไม่ได้ออกแบบไว้รับกับถนนที่ใกล้ๆบ้านเราขนาดนั้น
อืมๆๆแล้วบ้านสร้างมานานด้วย
ใช่ไหมฮะ ถูกครับ
อืม
และถนนที่สร้างใหม่ยังไงก็ต้องสูงกว่าหมู่บ้านทุกวันนี้ก็น้ำท่วมหมู่บ้านตอนฝนตกอยู่แล้ว
อาๆ ครับผมครับ <chuckles> ปกติก็ท่วมอยู่แล้วว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
อื
แล้วที่เขาว่ากันมาตลอดมันจะมาพร้อมฝัดเว
มๆๆอาครับ อาครับ
ถ้าฝัดเวเข้ามานะฮะน้ำเสียมลภาวะยุงเชื้อโรคก็จะตามมา
อืม อืม อืม
หมู่บ้านที่อกแตกแตกต่างไปนะครับปัญหาโจรขโมยความปลอดภัย
อาๆครับ
ครับ และที่สำคัญคือความเป็นหมู่บ้านที่มันเคยมีเนี่ยพอถนนตัดผ่านไปมาหาสู่กันไม่ได้
อืม อืมๆครับผม
ชุมชนที่เราเคยรักใคร่สามัคคีกลมเกลียวปรองดองกันมันหายไปหมดความเป็นหมู่บ้านมันหายไปหมดเลยครับ
อา ถูกแยกเออ อืม
นี่คือความทุกข์ซึ่งคือทั้งสองด้านผมก็ยังมองแทบจะไม่เห็นประโยชน์จากมันเลยไม่
ครับ อืม
สำหรับถนนที่ตัดกลางหมู่บ้านเราเนี่ยครับ
อืมครับคุณอาชิระครับเรื่องที่พูดมาคำหนึ่งว่า Floodway เนี่ยเขาอธิบายยังไงครับทางเจ้าของโครงการอย่างกทมเนี่ยครับหลายคนสงสัยมันยังไงครับ
คือเขา จริงๆต้องพูดอย่างที่คุณวรยาผู้นำของเราพูดนะครับ
อืมๆอา ครับผมครับ
มันไม่มีความชัดเจนมันไม่ได้ศึกษาอะไรมาก่อนมันเป็นแค่ไอเดียเป็นความคิดว่าจะมีถนนตัดผ่าน
ครับ อา อาๆครับ
กทม.ก็ไม่ได้ให้ข้อมูล ที่ชัดเจนในแต่ละครั้ง
อืม
ตอนที่ปีแผนพับก็บอกบางครั้งก็บอกเป็นถนนบางครั้งก็
ครับ
ตอนที่ผู้บริหารมาพูดก็บอกว่าอาจจะมีฝัดเวต้องเป็น
อ่า
ทางมาด้วย
อืม
คุณคงทราบประวัติแล้วหมู่บ้านเราตอนแรกมีเส้นเดียว
ครับผม ครับ
ชาวบ้านไปร้องเรียนกดดันมันผุดมาเป็น3เส้น
อ่า
เรียนตรงๆว่ามันหาความแน่นอนอะไรในเรื่องนี้ไม่ได้เลย
อ๋อครับครับครับอืม
ถูกไหมครับ มันเหมือนกับว่าเขายังไม่แน่ใจไม่แน่นอนก็จะทำอะไรแต่แน่ๆคือเขาหมายหัวว่าเฮ้ยหมู่บ้านคุณจะโดนคุณเตรียมตัวหมู่บ้านคุณจะโดนคุณเตรียมตัว
อืม อืม จะโดนแน่นะอืม อืม
เขาเจอเราครั้งแรกเขาพูดแต่เรื่องเวรคืนคุณจะเวรคืนยังไงจะได้ตังค์เท่าไหร่
ครับ อ่า ครับอ๋อเอาพูดแค่นั้นเลยนะครับ
มันผิดหลักประชาพิจารณ์โดยสิ้นเชิง
แต่เท่าที่ผมไปลงพื้นที่เนี่ยอย่างวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ ครับ
ในเรื่องหัวข้อเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับเรื่องเวรคืนเลยนะมันเป็นเรื่องของอะไรการจัดกรรมสิทธิ์ไปเลยอันนี้มันยังไงฮะเนี่ยเราเข้าใจยังไงเนี่ยอืม
โอ้ ครับ คือในแง่ชาวบ้านเนี่ยเรา
อืมอืม
งงมากอยู่แล้วนะครับ
<laughs> ครับ
ประชาพิจารณ์มีไว้เพื่อรับฟังความคิดเห็นชาวบ้านเอาทางเลือกถนน
อืม อ่า อ่า
มาคุยกันแต่แต่ละครั้งที่ประชุมกันมันไม่เคยมีเรื่องแบบนั้นและชื่อมันไม่เคยซ้ำกันเลยครับ
ครับ อืมอืม
แค่ฟังชื่อก็งงแล้วนะครับสำหรับชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านยังงงไม่ได้ซ้ำว่าครั้งไหนมันคือประชาพิจารณ์ครั้งไหนคือประชาพิจารณ์ครั้งที่1ครั้งที่2 ครั้งอะไร
<laughs> อืม เออ อืมอืม ครับผม
มันขาดความชัดเจนโดยสิ้นเชิงเพียงแต่ว่า
อืมอืม
เรื่องความเดือดร้อนชาวบ้านมันไม่เคยจางคลายไปเขาไม่เคยบอกว่าเขาจะมองข้ามหมู่บ้านเรา
ครับผม
ทั้งที่ซ้ายขวาของหมู่บ้านเป็นที่รกร้างว่างเปล่ามีที่ให้ไปเยอะ
อ่า อืมอืม
แต่กลับไม่ได้ช่วยเหลือชาวบ้านทั้งนั้น
ครับผมครับอืมอืมก็เป็นเรื่องที่แปลกอยู่อืม
นะครับ หมู่บ้านผม 400 ร่วม450หลังคาเรือนนะครับ
ครับผมครับ
2,000 กว่าชีวิตอยู่ในหมู่บ้านนี้ถูกไหมครับ
ครับ ถูกต้องครับ
แต่นึกภาพว่า 2,000 กว่าชีวิตตรงนี้
อืม
เขากลับไม่คำนึงอ่ะซ้ายขวายังเป็นที่โล่งที่รกร้างว่างเปล่าถนนมันจะต้องผ่านตรงไอ้ 2,000 กว่าชีวิตจะสร้างความลำบากให้คนพวกนี้ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจ
อืม ทำไมอานะครับอืมอืมอืม
นะครับ นึกภาพนะครับถ้าผมถูกเวรคืนวันที่ผมต้องเคลื่อนย้ายแม่ผมออกจากบ้านหลังเนี้ย
อืมครับ
ถูกเขาทุบบ้านหลังนี้ไปอยู่ที่อื่นผมจะบอกคุณแม่ผมว่ายังไง
ครับผม อืม นะครับเป็น
ประชาชนที่เจ็บป่วยหนักอยู่ในสภาพที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ต้องไปอยู่ที่อยู่ใหม่
อืม
ทั้งที่ที่ซ้ายขวามีถนนให้ไปได้มันจะอ้อมมันจะโค้งแต่เราคือประชาชนนะครับ
ครับ อาครับอืมอืมนะครับซึ่งทางแกนนำหมู่บ้านอย่างคุณวรยานี่ได้ พูดคุยหรือว่าเราเตรียมการอะไรในอนาคตไหมครับอันใกล้เนี้ยเห็นว่าจะมีคำตอบวันศุกร์นี้แล้วนี่ใช่ไหมครับ
ตอนนี้เนี่ย ใช่ครับทุกคนเฝ้ารอคอยคำตอบจากท่านประสานซึ่งให้คำตอบกับเราว่าเขาจะทำอย่างเต็มที่เพื่อจะให้กระทบกับประชาชนน้อยที่สุด
อืม อ่า ท่านประสานนี่ก็คือท่านรองผอสำนักโยธานะอืมๆครับผมครับอืม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเราก็ฝากความหวังไว้ที่ท่านว่า
ครับ
ท่านจะแยก ความแตกต่างออกระหว่างพื้นที่รกร้างว่างเปล่ากับความเดือดร้อนของชีวิตความเดือดร้อนของประชาชนท่านจะต้องเอาให้กระทบกับประชาชนน้อยที่สุดนี่คือสิ่งที่ผมคาดหวังและวิงวอนว่ากทมทำสิ่งที่ถูกต้องช่วยประชาชนดูแลประชาชน
อืม ครับ อืม อืม ครับ ครับ
เอาถนนไปทางอื่นครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นจุดยืนนะครับที่เราย้ำมาตลอดนะครับก็หวังว่านะครับคุณอาชิระนะครับในวันศุกร์นี้วันที่4มีนาเนี่ยนะทางกทมเองน่าจะมีคำตอบที่ดีสำหรับพวกเรานะครับเพราะว่าผมก็เข้าใจนะครับเรื่องของทุกชาวบ้านเนี่ยเราติดตามมาตลอดไม่ว่าจะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
อาจจะหลายคนมองว่าอาจจะเป็นเรื่องเล็กของคนเขานะครับคนอื่นเขาแต่ของเรามันไม่ใช่แล้วก็ยิ่งคนหมู่มากแบบนี้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ครับแล้ววันที่4นะครับผมในนามของรายการก็จะนำเสนอเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ
ครับครับขอบพระคุณมากครับคุณอาชิระครับ
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับนั่นนะครับนั่นก็คือทุกข์ของชาวบ้านนะครับชาวหมู่บ้านปรีชาผมย้อนอีกทีนึงนะครับหลายคนเพิ่งมาฟังรายการก็อาจจะงงๆนะครับว่าโครงการนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วมันเป็นอย่างไรนะครับก็คือว่าทางกทมเนี่ยเขาอยู่ๆเขาจะเวนคืนนะครับแล้วก็สร้างถนนนะครับไม่รู้กี่เลนนะครับ5-6 เลนนะครับผ่ากลางหมู่บ้านปรีชาที่มีคนอยู่ประมาณ 400-500 หลังคาเรือนนะครับผ่ากลางเลยนะครับแล้วก็อาจจะสร้างถนนนะครับซึ่งก็ทำให้วิถีชีวิตของเขาได้เปลี่ยนไปนะครับซึ่งทางชาวบ้านเนี่ยเขาก็ไม่ยอมนะครับดังนั้นนะครับแถวๆนั้นก็เลยต้องมีการออกมาประท้วงกันอย่างที่เราเห็นในภาพนี้นะครับซึ่งนะครับผมทวนอีกทีนะครับเรื่องของการข้อเรียกร้องของชาวบ้านนะครับที่เกิดขึ้นนะครับโดยทาง แกนนำชาวบ้านเนี่ยก็สรุปมาให้ผมอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยนะครับข้อเรียกร้องก็คือว่าโครงการที่ว่าเนี่ยไม่ค่อยโปร่งใสเท่าไหร่กทมอาจจะหมกเม็ดหรือไม่นะครับอันที่2ก็คือว่าการทำประชาพิจารณ์ไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์รวบรัดและก็เร่งรีบเกินไปนะครับอันที่3ก็คือคัดค้านการตัดถนนผ่านหมู่บ้านนะครับซึ่ง ทำให้กทมไม่ให้ความเป็นธรรมศึกษาการ ผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนด้วยนะครับซึ่งนะครับทางแกนนำก็ยังบอกอีกนะครับว่า หวังว่านะครับทางกทมเองนะครับจะเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดและกระทบน้อยที่สุดนะครับให้ผู้อยู่อาศัยที่อยู่มา30 20 30 ปีที่ว่านะครับและก็มีข้อสุดท้ายก็คือว่าถ้าไม่เป็นไปตามนะครับที่ทางชาวบ้านร้องทุกข์ร้องเรียนไปนั้นนะครับทางชาวบ้านเองก็จะออกมาแถลงข่าวใหญ่นะครับที่หมู่บ้านบริเวณที่จะถูกเวนคืนหรือว่าถูกตัดถนนนั่นแหละนะครับโดยจะต้องแถลงกับสื่อมวลชนนะครับซึ่งรายละเอียดทั้งหมดนะครับก็จะเป็นจดหมายเปิดผนึกอีกครั้งและก็จะเดินทางไปพบท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจากนั้นก็จะไปยื่นต่อศาลปกครองด้วยนะครับแหมเรื่องนี้เรื่องใหญ่เลยนะครับเอาครับนั่นก็เป็นทุกชาวบ้านนะครับเราก็จะในนามของร่วมด้วยช่วยกันก็จะติดตามนะครับในเรื่องของเรื่องนี้กันอย่างต่อเนื่องนะครับไปดูคลิปอื่นๆกันเลยนะครับในเรื่องอื่นนะครับวันนี้คลิปไปดูนะครับเรื่องของการแซงในที่คับแคบนะครับจนทำให้มีคนตายถึง3คนนะครับรวมทั้งเด็กที่นั่งบนรถจักรยานยนต์ด้วยนะครับเหตุเกิดนี่ที่ฮานอยเวียดนามนะครับไม่ใช่บ้านเรานะครับแต่เอามาให้ดูเพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนใจ